เสกคะพลังมนตราที่มันสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นปัตตภีที่สุดนะคะอีสีมันคือมนตราจากปากความคิดสมองและความรู้สึกของเรา ปากความคิดสมองนะคะอารมณ์ความรู้สึกคำพูดของเราทุกสิ่ง everything จริงอเบลเป็นคาถาเสกเราที่เจ๋งมากที่สุดครูเองนะคะเมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งนะคะใช้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนเลขศาสตร์เปลี่ยนแม่งทุกอย่างยกเว้นสันดานตัวเองนะคะทำมาหมดนะคะสักยันต์ด้วยนะสักยันต์สักยันต์มองไม่เห็นใช่ไหมสักน้ำมันนะคะหน้าหน้าทองทองสำเร็จสักมาหมดนะคะที่ไหนเขาบอกให้ไปไหว้อะไรไปไหว้หมดนะฮะทุกเทพทุกพระองค์นะแทบจะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแล้ว วันนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตานะคะที่ครูลุกขึ้นมาเป็นสายเสกได้ครูต้องบอกเราแบบนี้ว่าเกิดจากการที่เรา พินิจพิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์แล้วว่าเฮ้ยชีวิตเราที่มันเปลี่ยนแปลงมาทั้งหมดในชีวิตน่ะเราให้คนอื่นอ่ะเขาเสกให้เราหมดเลยจริงเฮ้ยอาจารย์คนนั้นต้องปลุกเสกให้กูอาจารย์คนนี้มาวางฮวงจุ้ยให้กูคนนี้แม่งมาเปลี่ยนชื่อให้กูเปลี่ยนเบอร์โทรเปลี่ยนทุกอย่างทุกสรรพสิ่ง everything จริงอะเบลเราคิดว่าพลังแม่งอยู่นอกตัวเราจริงหรือไม่จริงฮะ